แล้วเราค่อยเข้าไป
หกหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งแปด มาแล้ว
กดยังเอ้ยยังเข้ามากดเลย
ยัง
อ๋อเฮ้ยเยี่ยแม่งกดดีว่ะ
รอบนี้จะเป็นในส่วนของมิจฉาชีพกับวัยรุ่นตำรวจนะครับ
เป็นรอบชิงแล้วเกมสุดท้ายจะได้พักผ่อนสักที
เย่จะได้รับผ่อนนะครับ
จะได้พักผ่อนแล้วก็มีรอบนอกด้วยที่เด็กอยากจะเจอ กับสตาฟ
ใช
เอาดีต้องไลฟ์ไป
่
ใช่
เนี่ย
เห็นว่าในห้องห้องคุยนี่โหวกเวกเลยนะ
ไม่แน่ใจ แบบอยากเจอมากนะมีน้องคนหนึ่งที่เขาอยากจะเจอกัน
ใช่
กดเลยต้องให้น้องเขากดใครหัวห้องครับผม
น้องมาสดนะครับ
อ่าได้เข้าสู่การเลือกฮีโร่แล้วนะ
อ่ามาแล้ว
เกมเกมนี้เหมือนทางของมิจฉาชีพก็ยังจะเป็นตัวเดิมๆใช่
ดับตัวเดิมเลย
ยังตัวเดิมเลยบัตเตอร์อุ้ยชี
เล่นตัวเดิมๆเลยไม่เปลี่ยน
แล้วก็เจอเหมือนเดิมเลยอันเลนอีกแล
เจอเหมือนเดิมเลยอาเรน้อีกแล้วแต่เปลี่ยนเป็นอลิสเตอร์นะ
ว เฮ้ยมีอเลสเตอร์
มีอเลสเตอร์มาตัวรองอันนี้จะดูมีแก้ทางหรือเปล่า
อลิสเตอร์มาเข้า ใช่โอ้ยจับสองนะ
อุ้ย
จับสองก็
อ่าก็โอเคอยู่โอเคอยู่นะจับบัตเตอร์ไฟ
อูบัตเตอร์ไฟเหมือนกันด้วย เอ้ยถ้าถ้ามันในเกมจริงมันถ้ามันในเกมจริงมันมันฝั่งฝั่งมันเห็นมันเห็นไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นครับไม่เห็น
โหยฟิกเกอร์หมดเลยไอ้เหี้ย
ก็โอเค
เป็นได้ฟิกเกอร์ดี
ฟิกเกอร์โยก
ใช้ได้นะ
ดูว่าบัตเตอร์ไฟเนี่ย
ก็โอเค
กวนในโรงเรียนเนี่ยพี่กูแม่งบัตเตอร์ไฟโหดที่สุดเลย พี่โชว์เรียนนี่ตั้งแต่มอะไร
มหนึ่งครับ
พี่โชว์น่าจะทันพี่ผม
พี่อะไร
ตอนเนี้ยถ้าถ้าถ้าตอนตอนนี้พี่โชว์อยู่ประมาณนะมห้า
มห้า
ถ้าตอนพี่อยู่มสามเจ้ากับพี่อยู่มสองชื่อพี่โอ๊กอะ
อ๋อรู้จักเมตาฟายเป็นส้มปะ
เออ
จำได้เคยเห็นอยู่
เฮ้บัตเตอร์ไฟเป็นส้ม อันดับหนึ่งประเทศไทย
แต่เราก็ ก็เกมนี้
อูบัตเตอร์ไฟโลตันด้วย
อะไรนะ
เกมนี้ก็ถือว่า
น่าจะสูสีอยู่นะ
โอเคนะครับ แต่ก็ต้อง
อูอเลเตอร์
ไอ้อาร์ต
อ๋อ
แต่ก็ต้อง รอ
สามคนมันมั่ว
เข้าชิงอยู่ดี ก็มาดูกัน
ภาคสามเสียงมันหลง
ว่า
ผัดกันพูดโอเค
รอต่อไปครับตอนนี้ไม่มีอะไรมาก
ใช่ครับ การรับตัวก็ถือว่าโอเคนะ ของฝั่งของ ตำรุใช่ไหม ใช่ป่ะ
ใช่ครับของบ้านตำรวจ
อันนี้ทีทีมตำรุกับมิจฉาชีพ แล้วมาเถอะ
มาเถอะตกรอบไปแล้วครับ
มาถึงตกรอบแล้วเหรอ
มาเถอะตกรอบไปแล้วนะครับมาเถอะ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่มาเถอะตกรอบไปแล้ว
ตกรอบไปตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ผมก็ไม่รู้ฮะ
ยังไม่ได้พากเลย
แต่ผมผมเข้าไปเขาก็ตกรอบไปแล้วเหมือนเราจะพากผิดไปหนึ่ง
อ้าว
หนึ่งโรงเรียนนะฮะ
อ้าวเหรอ
เมื่อเขาตั้งเขาตั้งญี่ปุ่นเยอะ
ว่าแล้วอ่าได้เข้าเกมมาแล้วครับจังหวะนี้ เกิดอาการค้างนิดหน่อยครับ บินชนกำแพง
เหมือนฉี่จะเน็ตไหลเหมือนเดิมมาตอนนี้
ก็ถือว่าโอเคครับ
เป็นทุกเกมฮะ
ในฝั่งของ
ฉี่เน็ตไหลนะฉี่ได้ใช้ในส่วนตัว
ในฝั่งของสีน้ำเงินก็จะเป็นฝั่งของมิจฉาชีพนะ สีแดงก็จะเป็น วัยรุ่นบ้านตำหรุนะ
บ้านตำรวจ
โอเค
มีบัตเตอร์ไฟเริ่มที่บัตฟ้า
ทั้งสองทีมก็โอเคกันนะ มานัวกันเลนกลางครับ ด้านของเลเรน่า
ลิเลียนา
เลน่านี่ก็โอเคนะ การดับตัวการหยิบตัวถือว่า มีคนแทรกไง ไม่เป็นไรอะ
รอบสองแล้วนะวันเนี้ย
รอบสองแล้วครั้งที่สองอยากให้มีครั้งที่สาม
เนี่ยมีครั้งที่สามครับ
ไหนมีครั้งที่สามใช่
มูลฝั่งตรงข้ามจะเลือกเทลเหมือนกันใช่ไหม
ในล่าง ใช่อะในเลนบนก็ แยกกัน
แต่ดูเหมือน
เอาเวฟนะครับอ่ามีการการย้ายนงเกิดขึ้นครับ
ว่าเกมนี้เขาจะเล่นปกติเลยนะ
เฮ้ยเกมเกมนี้รู้สึกตึงนะ
นะ
ฝั่ง
รู้สึกตึงแปลกๆ
ฝั่งแดงนี่โรงเรียนอะไรนะครับ
ฝั่งแดงบ้านหนองตำหรุบ้านตำหรุบ้านตำหรุ
ฝั่งแดงฝั่งแดงบ้านตำลุ
ใช่ครับ
เอ้ย น้ำเงินเป็นหนองตาแต้ม
ใช่ โอ้ยแต่โอ้ยเก็บ
ดูหน่อยจะได้มีการวัดหรือเปล่า
โอ้ยเกมนี้ไม่มีวัดเลยแบบโอ้ยตึงมากเลยอะ
เกมนี้เล่นใจเย็นนะครับ
เฮ้ยเกมนี้เอ้ยเอาเรื่องนะเกมนี้แบบมีมีเชิงมีเชิง
เกมนี้เขาเล่นใจเย็น
เกมนี้มีเชิงอยู่
ไม่มี
ไม่มีครับเล่นยอน ค่าเงินของทั้งคู่ก็
อืม
เท่าๆกันนะสูสีนิดหน่อยพอๆกัน
พอๆกันนะ เหมือนบัสจะฟาร์มไม่หมดกองนะ
ใช่
เหลือคลิปไว้อย่างละตัว
อาจอาจอาจจะแบ่งไว้ให้แบบ carry ไง ให้ carry โอ้ย
ใช่ เล่นบนนัวพี่
เลนบนมีการนัวครับมี
เป็นบนมีการนัวโอ้นี้ฉีฉี
เอาแล้วจังหวะนี้บัตเตอร์ไฟจะไหลต่อไหมฉีรอดไหมเรียบร้อยเสีย first blood ไปในเลน
ฉีเรียบร้อยฉี
offlane เกิดขึ้นแล้วครับผม โอ้ยสุดยอดนะเกมนี้สุดยอดนะ เลนล่างเกิดการนัวเนียเกิดขึ้นครับ fight สามต่อสามอย่างนี้ยังไง
อันนี้ก็ฝั่งเร็ว
จังหวะนี้เทลซอยแล้วเลนหน้าโป๊กโดนไปสองครับ เหมือนว่าทางป่าของทีมสีน้ำเงินนี่ก็จะเอา object นะจะได้เรียบร้อยครับเกมนำไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่นำเท่าสีแดงนะ
สีแดงนำอยู่สามร้อย่
ใช ครับ เฮ้ยเกมนี้มันมีอาการตึงนะมีกลิ่นตุ่ๆอยู่นะ
ใช่
กินตุตุนะครับ
รอบ ใช่รอบชิง
สกอร์นิ่งมากเลยอะ
สกอร์นิ่งมากปกตินี่ต้องไหลแล้วสิบแล้วอ่ะเจ็ด
บนนัว
โอ้ยอย่างนี้มีการนัวเกิดขึ้น
แปดแล้ว เลนบนจังหวะนี้ยังไงครับคิริโตะโดนลุมพิกเอา
โอ้จะไฟถอยไปแล้วไงนี่นี่ คิริโตะ จะรอดหรือไม่รอด
ฟิกออกมาได้ถือว่ายังรอดอยู่ หุย
ถือว่าเป็นดวงเข้าไปนะ
เกมนี้เอาเรื่องจัด
เฮ้ยเกมนี้เอาเรื่องเกมนี้มีเชิงมีกลิ่น อ่าเริ่มการ
มีการไฟขึ้นหรือเปล่า
ยังเคลียร์เลนอยู่ไม่รีบฮะเกมนี้ยังไม่รีบ
เรื่อยๆฮะ
ยังเรื่อยๆอยู่ครับไม่นัวเนียอะไรขนาดนั้น ถือว่ายังโอเคในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น เหมือนว่าเลนกลางนี่เหมือนจะเอาทาวเวลแรกนะครับแต่ก็ยังเอาไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่ผ่านสี่นาทีเลยนะครับเพราะเกาะป้อมยังไม่หายไปนะ แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ได้อยู่นะ เสียงดีนะ
ได้ครับเอาแล้วเกิดการล็อกกันเกิดแล้วครับผมในเลนล่างเชลอนัสเสียไหมเรียบร้อยตายไปที่สุดครับ
นี่เหลือมาลอดเฝ้าเลนอยู่ตรงนี้
เพราะว่ามาหลอดนี่ไม่มีมาช่วยหรืออะไรนะครับในเลนกลางนี่ก็
เหมือนบ้านตำรวจนี่ตึงมากเลยรู้สึกว่าจะแข่งมาด้วยนะครับ
ได้ เอามาหลอดช็อตเข้าไปครับปาดไปหนึ่งทีโดนไหมไม่โดนนะไม่ไหวนะไม่มี carry การเติมช่วย damage นะครับ
มาลอดต้องรอเฝ้าป้อมเลย
ในการเลนบนนี่เหมือนการจะแย่งปูนเกิดขึ้นนะแย่งไหม ไม่มีอาการนะครับ โอ้ยเหมือนเกมนี้ก็เอาเรื่องนะครับ
ใช่ครับ
เหมือน บ้านตำรวจนี่เหมือนจะมาล้มนะ ล้มมิจฉาชีพได้หรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดูท้ายเกม
เกมนี้มาหลอดเขาจะออกเกาะเกิดซ้ำไหมครับ
เพราะว่า ใช่ครับ
ตอนนี้เขายังไม่ขึ้นอะไร
ออกก็เกิดชิ้นแรก
ยังไม่ขึ้นเอาแล้วครับเหมือนได้
เลยนอกจากรองเท้าอะ
tower แรกใน
นี่มาหลอดของยังไม่มา
สี่นาที
วัย
เลยมาหลอด
ครับ
รุ่นบ้านตำหลู่ได้ tower แรกไปเลยเวล carry นะครับ เอาเรื่องนะ
มาหลอดออกรองเท้าคู่เดียวเลยนะตอนนี้
tower ที่สองครับได้ของ tower แรกของฝั่งสีแดงนะครับ เรียบร้อยโดนล็อกโดยเลสเตอร์อย่างนี้โดนบัตเตอร์ไฟไหลไหลตายไหมตายเรียบร้อยไม่รอดนะ เรียบร้อยอาเลนยังไงจะรอดไหมครับ โอ้ย
มาลุ้นกันว่าจะได้ป้อมหรือเปล่าดูท่าไม่น่าจะได้
ใช่ ไม่น่าจะได้นะเลนเรียบร้อยครับ
ดูเลนกลางน่าจะเสีย
วัยรุ่นบ้านตำหลู่นี่ก็
ตึงเลยฮะ
เลนกลางน่าจะเสียป้อม
ไม่ไม่เลยเอาเลนล่างเหมือนกันนูนูเนียกันเกิดขึ้นนะเอาแล้วอย่างวันนี้
โนเนีย อูเทลจะแก้เกมได้ป่ะ
เทลซอยฟิกเกอร์ออกมาจะรอดไหมโดนเปิด map เข้าไปนะครับ
น่าจะไม่รอด
น่าจะไม่รอด
ไม่น่ารอดนะจังหวะนี้
มอบเลย
เรียบร้อยต้องมอบนะ เออโอ้ยเกิดการอาการดักป่ากันเกิดขึ้นนะครับ
มีบัตรเดินขึ้นมาแล้ว
บัตเดินขึ้นมาแล้วปิดฉีฉียังไงครับโดนอาเลนควบสองอย่างนี้จะ
บัตรขึ้นมาปิดฉี่นะฮะ เอาหรือเปล่า
บัตรไหลบัตรไหลมาแล้ว
เอาไหมลัดไหลอาเลนโดนอัน
โอ้
เหมือนจะ
เตะเข้าไปใน
โหเนี่ยน่าจะ
รอดฮะ
บัตไม่รอด
เสียไป
เลนล่างนี่เหมือนจะไหลต่อนะครับทาครีมเลยครับจังหวะนี้
เหมือนจะได้ป้อมนะครับ
เนียน
มันหลอดขึ้นมากันน่าจะไม่ทันนะครับ
โอ้ย ไม่น่าทันโอ้ยเหมือนมีแชมป์มาล้มนะ
ใช่
มิจฉาชีพนี่เหมือนจะแพ้ไหมเกินเกินดู อ๋อจังหวะนี้ครับเลนหน้ากับเลสเตอร์เจอกัน
ทางฝั่งของบ้านตำรวจ
เอาเกิดเกิดอาการว้ามันเกิดขึ้นฮะเกิดอาการว้ามันเกิดขึ้น ยังไงจังหวะนี้รอดไหมรอดไหมเปิด map
ผมว่าน่าจะ
เฮ้ย
เพื่อการวิ่งเร็ว
รอดนะ
เรียบ
ยังไม่รอดนะโดนช็อตเข้าไป
ร้อย
ไม่รอดฮะ
หนึ่งทีเรียบร้อยเลนกลางเหมือนเกิด fight นะครับผมเลนบนนี่ยัง โนเนียยังนิ่งๆอยู่ไม่อะไรมาก
ยังนิ่งๆอยู่
เอาแล้วผมในทาวเวลนี่ก็เป็นของมิจฉาชีพได้ไปในเลนล่างนะครับ เลนกลางนี่ก็เปิดมินัวเนียกันอีกแล้วจังหวะนี้เทลซอยบัตไหลเข้าไปจังหวะนี้ยังไงใครจะรอดใครจะอยู่ใครจะรอดใครจะอยู่ยิงซอยเรียบร้อย
ไม่รอดฮะ
บัตไม่อยู่นะ บัตก็ตาย
ตอนนี้ฉี่ขึ้นมาปิดเอ้ยไม่ใช่เดบัตขึ้นมาปิดฉี่นะฮะตอนนี้
บัตขึ้นมาปิดฉี่จังหวะนี้ฉี่ไม่มีมานาครับผมเอาแล้วจังหวะนี้ใครจะรอดไหมรอดไหมไม่รอด
ไม่รอด เหมือนจะเอาบนต่อด้วยครับ
เลนกลางเหมือนจะเทลเทลฟิกออกมายังไงจังหวะนี้รอดไหมรอดด้วยอุ้ย รอดได้ยังไง
ดูเหมือนโมเมนตัมของเกมนี้ก็น่าจะเป็นไปทางของทางที่บ้านตำรวจ
ใช่ครับที่คุมโซนอยู่ทุกวันนี้ตอนนี้คุมโซนโหดนะตอนนี้ได้คลองป่าของ มิจฉาชีพไปแล้วนะตอนนี้และไม่ตี buff ด้วย
มาดูกันว่ามิจฉาชีพไปตีไข่แตกหรือเปล่า
เหมือนเขาจะเอาป้อมก่อนหรือเปล่า
ใช่เหมือนจะเน้นป้อมมากกว่าเน้นคลิปเน้นป่าเอาโดนไหลนะไม่กลับโดนไหลนะน้องเรียบร้อยโดนไหลนะน้องเรียบร้อย
ไหลเรียบแล้วก็ไปเรียบร้อย
อ่าในด้านของมิจฉาชีพนี่ก็เนียนเหมือนกันนะ
ดันอยู่เหมือนกันครับ
ดันยาวเลย
ดัน
ตอน
ฮะ
ล่างยาวเลยเทลมาแล้วจังหวะนี้โดนปาดไปหนึ่งทีบาสามารถเก็บสองได้เลยนะครับจังหวะนี้
นี้ก็เทลบัสมาแล้ววัดไหลบัสจะเก็บสองหรือไม่
ถ้าเก่ง
เขากันคีป
บัสถอยไปก่อน
โอ้ว่าถอยไปก่อนนะไม่รีบไม่รีบค่อยๆเล่นนะครับ
ฮะ ได้เรื่อยๆนะสกอร์เขานำขาดเลย่
ใช แต่ละทีมนี่ก็ถือว่าเก่งกันทั้งคู่นะสกอร์นี่คือสามเก้าแล้วนะ
ใช่ เกมไม่ได้จบที่สกอร์จบที่ป้อมฮะ
ตึงนะ ใช่เกมจบที่ป้อมมาอย่าวัดที่สกอร์กันนะเกมมีแพ้มีชนะ แค่ใครจะได้ชิงแชมป์ในวันนี้ก็แค่นั้นเองไม่
ใช่ชนะรอบนี้ก็ได้ห้าร้อยเลยครับ
ใช่ได้ห้าร้อยเลยนะ สุดยอดนะครับอ๋อเลล่างนี้เหมือนเกิดนัวเนียครับโอ้โห
วัดเจอบัตบัตจะไหลไหมบัตไหลมาแล้ว
วัดบัดเจอบัดยังไงบัดไหลอย่างนี้ใคร damage แรงกว่ากันจังหวะนี้ยังไงต่อแล้วไงต่อโอ้โห
ยังไงโอ้โห เป็นทางด้านของบ้านตำรวจ
ใช่อะที่แรงกว่า เพราะว่า
เหมือนเมื่อกี้
เงินนำมา
ตอนนี้มาหลอด
มิจฉาชีพจะดักหรือเปล่า
มากๆเลยนะ
หลอดเปิดมามาหลอดไหวไหมดูท่าไม่น่าจะเรียบร้อย
มาหลอดเปิดสอดเข้าไปยังไงไม่น่าไหว
มีเกิดครับ
มีเกิดครับไม่กลัวผมมีเกิด
แล้วก็เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยแล้วซื้อเกาะ
ไม่รอดอ่ะ
ก็เกิดชิ้นแรก
ซื้อเกิดต้นเกมครับ เลเลน่าเฮสคิวเข้าไปโดนเทลอลิสเตอร์ล็อกเอาไว้เรียบร้อย
แล้วก็เรียบร้อย
อ้าว
โมเมนตัมเกมนี้มาตำรวจมาดีกว่านะ
ใช่มาดีกว่าค่าเงินก็สูงกว่าด้วยนะครับ
จะเป็นของ เกมจะเป็นทางบ้านจะเป็นทางด้านของบ้านตำรวจหรือเปล่าที่ได้แชมป์เกมนี้ไป
ใช่ครับ วัดไหลเข้าไปโอ้โหการดูดเลือดโคตรพ่อโคตรแม่ดูดอะ มันแรงไปปะ
โอ้โหถ้าบัตไม่ตายนี่มีน่ามีเก็บสอง
โอ้ถ้าบัตไม่ตายนี่ยังมีได้เก็บสองได้ใช่ครับ
ต้องลุ้นนะว่า มิจฉาชีพนี้จะพลิกเกมได้หรือเปล่า
ใช่
แต่ก็น่าจะยากหน่อย
แต่ก็จะนาคหน่อยใช่เพราะว่าค่าเงินนี้ก็ต่างกันแล้วนะ แค่ตัวละครยังต่างเลยนะฮะการรับตัวละคร เขามีล็อกทั้งสองตัวและมีซีซีเอาโดนล็อกขาป้อม อ่าฟิกออกครับ
โอ้โหแล้วโดดไปอย่างนี้
โดนช็อตไปหนึ่งทีไม่ไม่รอดถอยได้นะ
ถอยได้
อ่า หมายว่า บัตเตอร์ไฟของ
ตีดาร์ก
มิจฉาชีพนี่ก็พยายามที่จะ object ครับเพื่อให้เพื่อนนั้นคงสภาพเงินได้อยู่
มาอเลนมาแล้ว
อาเลนมาอาเลนโดสายยึกยักอีกแล
เรียบก็เรี้ยบร้อย
ว เสียอีกแล้วเกมนี้ดูเงียบๆนะฮะเพราะว่า มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่สนุกแหละ เอาแล้วจังหวะนี้เกิดนูเนียกันเลนดาร์จังหวะนี้แล้วไงต่อครับเปิดเปิดมา
อาเลนจะรอดไหมโอ้โห
อาเลนก็ยังรอดนะจังหวะนี้บัตไหลมาแล้วบัตไหลสามารถเก็บหมดได้ไหมเรียบร้อยฮะ
อาเลน
บัตบัตเอายังไงบัตไหลเทลเร็ว flicker ออกมาเทลบัตยังได้นะเนี่ย
เทล โอ้เทลเทล
ulti ใส่เทลมาเยอะก็ไหลต่อเรียบร้อยเหมือนว่าเกมนี้นะครับ
แล้วก็ไหลแล้วก็ไปเรียบร้อย
ทีมที่ชนะก็น่าจะเป็น
มีบ้านตำรวจ
บ้านตำหลุนะที่ได้ห้าร้อยไปฟรีๆเก้านาทีจบแล้วโอ้โห
มือบัตจะทันหรือเปล่า
บัตจะทันไหมครับบัตกับบัตเจอกันจังหวะนี้ damage ไม่น่าถึงกันนะโอ้โห
มาเปิดมา โอ้โห ไม่น่าไหวแล้วก็เรียบเรียบร้อย
เรียบร้อย
จบภายในเก้านาทีเลยนะ
จบภายในเก้านาทีเร็วนะ
พูดเร็ว
เร็วมาก
เร็วกว่าเกมก่อนๆ
ใช่ถือว่าเร็วสุดเลย
ก็จบที่ยี่สิบต่อเจ็ด
โอ้ มาล้มแชมป์ว่ะ มิจฉาชีพ เจอกับบ้านตำรวจบ้านตำรวจก็เอาแชมป์ลงไป การออก item ของทั้งคู่ก็
ก็ออก
ก็ดีใช่แต่
ก็ออกเกาะเกิดเหมือนเดิมอ่ะ
แต่ฝั่งของ บ้านตำรวจ ออก roam นะ
ใช่
ใช่ มาหลอกเราก็ยังออก roam เหมือนเดิม ยังออกก่อเกิดเหมือนเดิมพูดผิด อ่า ก็จบไปแล้วรอบชิง
ใช่ตอนนี้ก็บ้านตำรวจ
ใช่